สวัสดีครับ น้ำส้มควันไม้ตราเหรียญทองครับ วันนี้เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์น้ำส้มควันไม้ตราเหรียญทอง ว่าของเราดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไง น้ำส้มควันไม้ตราเหรียญทอง ผ่านการตกตะกอนมานานกว่า 6 เดือน จึงได้น้ำส้มควันไม้ที่ดี มีสีน้ำตาลเข้ม ใส ไร้ตะกอน ไม่มีน้ำมันดิน มีความเข้มข้นสูง จึงนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลจริงเมื่อได้ลองและที่สำคัญใช้ได้อย่างปลอดภัยกับพืชและสัตว์ รวมถึงตัวลูกค้าด้วยครับ มั่นใจตราเหรียญทองออร์แกนิก น้ำส้มควันไม้ตราเหรียญทอง ออร์แกนิกแท้ 100% ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากครับ